เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผล บังเกิดมีกับ FC ย่านกทุกท่านเลยนะคะ ขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ FC ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ย่านกนำบุญใหญ่มาฝาก FC ของย่านกทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะย่านกไป สร้างบุญตั้งแต่เช้ามืดเลยทีเดียวนะคะ ก็ขออานิสงส์ผลบุญนี้ส่งไปถึง FC ย่านกทุกท่านเลยนะคะ เราไปร่วมแสดง มุทิตาจิตนะคะ กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิราจารย์ ที่วัดวังหินเวฬุวันค่ะ เราก็ได้รับความกรุณาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ท่านแม่ทัพภาคที่3นะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง3ท่านนะคะ แล้วก็หน่วยงานนะคะ หลายหน่วยงานทีเดียว แล้วก็คณะศิษยานุศิษย์ แล้วก็สายธรรมสายบุญนะคะ จากหลายจังหวัดนะคะ ก็มากันอย่างล้นหลามทีเดียวนะคะ ในวันนี้ย่านกก็เลยขอนำบุญมาฝาก เพราะว่าวันเสาร์นะคะ ทุกคนก็เว้นว่างจากการทำงานแต่ว่าไม่ไปไหนกันเลยนะคะ เพราะญาติธรรมแล้วก็สายบุญมาร่วมบุญร่วมแสดงมุทิตาสักการะพ่อแม่ครูบาอาจารย์กันในวันนี้นะคะย่านกฝากบุญทั่วโลกเลยจากหัวใจย่านกจริงๆเลยนะคะ เพราะว่า บุญใหญ่ของเรานะคะ เรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ ในสายฝ่ายวิปัสสนาธุระนะคะ ซึ่งได้รับโปรดเกล้าจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ส่งพระราชทานสมณศักดิ์พัดยศนะคะ แล้วก็ได้รับพระราชทานเสมา เสาเสมาธรรมจักรนะคะ ก็ ฝาก FC ชมนะคะ เพราะว่าย่านกส่งบุญมาให้กับ FC ทั่วโลกเลย เพราะว่างานบุญแบบนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ เราก็เลยนำมาให้ชมนะคะ ให้ FC ได้ชื่นชมบุญกับย่านกด้วยนะคะ เพราะว่าในการที่เรา เข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ ซึ่งมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยมาฝึกอบรมนะคะ ให้เราได้เจริญสติรักษาศีลภาวนาเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เป็นประธานในพิธีนะคะ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ค่ะและในการที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้นะคะ บางท่านที่ ไม่ได้ เราคณะกรรมการนะคะบอกไม่ทั่วถึงเชิญไม่ทั่วถึงนะคะแต่ว่าก็มีท่านเดินทางมาจากหลายจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้นะคะ
ขอบคุณท่านทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกประธานพิธีครับ
มีพระภิกษุสงฆ์นะคะมา
โดยการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีนะครับต่ออดีตเจ้าวาดนะครับ
ทั้งหมดเลยนะคะ 68 รูปด้วยกันแต่ว่าก็มีคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์ที่มีความเคารพเลื่อมใสศรัทธาในท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิราจารย์ก็
โอกาสนี้กราบนิมนต์ อาจารย์เจ้าคุณพระภาวนาวชิราจารย์วิเจ้าวัดวังหินให้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย
เดินทางมาเองกันก็ 100 กว่ารูปทีเดียวรวมแล้วนะคะก็
กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ท่านเจ้าคุณก็มี พระสหายนะคะเพื่อนสหายสายธรรมของท่านนะ เยอะมากมายเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าท่านเป็นฝ่ายวิปัสสนาธุระนะคะแล้วก็สอนปฏิบัติธรรมนะคะเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งที่ 4 ของจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ได้
เป็นที่น่าชื่นชมยินดีนะครับพระครูประหลัดวิมลสิริวัฒน์ซึ่งได้จัดนิทรรศการไว้เบื้องหน้า ก่อนที่ท่านเดินทางเข้ามานะ
รับรางวัล มากมายเลยทีเดียวนะคะในการที่ปฏิบัติกันเนี่ยค่ะ
ศาลาแห่งนี้ และทุกท่านนั้นก็ได้รับรางวัลเสาเสมาธรรมจักรมาเช่นเดียวกันถือว่าเป็นเสาเสมาธรรมจักรที่2ของวัดวังหินนะครับ วัดแห่งนี้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมเป็นที่วิปัสสนาครับดังนั้นโดยการต่อจากนี้ได้ร่วมกันในการอาราธนาศีลและเข้าสู่การ พระศีลานุปทานครับ
พระมหาวิเชียร เปรียญธรรม4ประโยค วัดวังหิน จังหวัดพิษณุโลก เป็นพระราชาคณะมีนามว่า พระภาวนาวชิราจารย์ ขอพระคุณจงรับธุระพระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอน ช่วยระงับอธิกรณ์ และอนุเคราะห์ พระภิกษุสามเณรในอารามโดยสมควร จงเจริญสุขสวัสดิ์ ในพระพุทธศาสนาเทอญ ตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ชยันโต โพธิ
รักษาศีลภาวนามาฝึกอบรมนะคะก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะต่างๆที่เดินทางมาเป็นผู้บรรยายธรรมแล้วก็สอนธรรมให้กับพุทธศาสนิกชนในวัดวังหินแห่งนี้ อาคารต่างๆที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็ได้จากน้ำใจนะคะแล้วก็ พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตเลื่อมใสและเห็นการทำงานอย่างจริงจังของวัดวังหินเวฬุวันในการที่จะสอนแล้วก็ฝึกอบจึงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปจึงหลั่งไหลกันเข้ามาฝึกปฏิบัตินะคะก็ขออนุญาตขอกราบเรียนเชิญนะคะทุกท่านเลย
อนุโมทนาใหม่นะครับผลสำเร็จในการอนุโมทนาถือว่าได้ร่วมกันถวาย
ค่ะก็มีพระภิกษุสงฆ์นะคะซึ่ง
สังฆทานในคราวเดียวกันถึง
ได้มาแสดงธรรมแล้วก็มาร่วมแสดง
59 รูปด้วยกันครับเป็น สิริมงคลอย่างยิ่งนะครับ
มุทิตาจิตนะคะ
วันนี้
สักการะกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะทั้งหมด
ที่ทางศิษยานุศิษย์นั้นนะครับได้ จัดพิธีสมโภช
59 รูปด้วยกันนะคะ
ยศและฉลองรางวัลเสาเสมาธรรมจักรนะครับ
แล้วก็ยังมีคณะศิษยานุศิษย์นะคะพระภิกษุสามเณรนะคะอีกมากมายเลยนะคะก็100 กว่ารูปทีเดียวในวันนี้นะคะ ย่านกแล้วก็คณะศิษยานุศิษย์ก็มีความปลื้มปิติในบุญในครั้งนี้นะคะเพราะว่า
ที่ได้ เราวันนี้
มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานะคะได้
นอกจากจะได้ร่วมกัน ในการสมโภชสันนิบาตพักยศและฉลองรางวัลเสาเสมาธรรมจักรพระราชทานแล้ว
รับรางวัลนะคะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะฝ่ายวิปัสสนาธุระ
ยังเป็นกิจกรรมที่แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที
นะคะก็ได้รับการแต่งตั้งนะคะพระกรุณา
ครับ เหมือนกับในวันที่ศิษยานุศิษย์นั้นสำเร็จอะไรบางอย่างขึ้นมา
โปรดแต่งตั้งนะคะ ซึ่ง ท่านเจ้าคุณท่านก็ไม่ประสงค์ที่จะจัดงานนะคะแต่เราคณะศิษยานุศิษย์ก็
ที่ได้หวนคิดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ครับ ซึ่งพระเดชพระคุณพระครูประหลัดวิมลสิริวัฒน์
มีความปลื้มปิติในพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะก็เลยขออนุญาตที่จะจัดงานให้กันนะคะก็มดงานต่างๆนะคะก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
นะครับท่านเดินทางมาถึงวัดแห่งนี้ นานๆที
เก้าอี้และสถานที่อาจจะคับแคบไป
งานของสภาวัฒนธรรมจังหวัดสำนักพุทธศาสนากองทัพภาคที่ 3แล้วก็
นะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะฝากคณะกรรมการแล้วก็เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลนะคะ
หน่วยงานนะคะ ทุกหน่วยงานเลยนะคะของจังหวัดพิษณุโลกนะคะโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ท่านแม่ทัพภาคที่3 นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอ ก็ต่อแถวกันมาได้เลยนะคะสำหรับ พี่น้องที่อยู่ด้านโรงอาหารนะคะก็ต่อแถวบุญมาได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิราจารย์นะคะพ่อแม่ครูอาจารย์ของเรานะคะก็มานั่งรออยู่บนศาลาเมตตาธรรมนี้นะคะบอกว่าญาติโยมจะหมดนะคะน่าจะหมดสักประมาณ6 โมงเย็นเจ้าค่ะ <laughs> ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะสำหรับอาหารลงบุญลงทานก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ปฏิลักษณ์ว่าเราอยู่กันถึง6 โมงเย็น
ค่ะกลุ่มของเรานะคะกลุ่มมดงานนะคะกลุ่มคณะศิษยานุศิษย์นะคะ ก็มาเป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะซึ่งมารับน้ำพุทธมนต์จากท่านเจ้าคุณนะคะซึ่งเราก็อยู่กันนะคะเพื่อจะช่วยเคลียร์ต่างๆนะคะ ก็แขกทุกที่มาร่วมงานทุกท่านนะคะวันนี้เราก็ มีอาหารต้อนรับนะคะ 30 กว่าโต๊ะทีเดียว แล้วก็ มีอาหารลงบุญลงทานจากผู้มีจิตศรัทธานะคะนำลงบุญลงทานมา 30 กว่าโรงทานนะคะ ก็ต้อนรับท่านผู้มีจิตศรัทธากันอย่างทั่วถึงนะคะย่านกก็ฝากบุญทุกบุญเลยนะคะ ให้ FC ทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะ ได้รับอานิสงส์ผลบุญในทั้งนี้โดยทั่วถึงกันนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ สายบุญนะคะ หลายๆท่านเลยที่ร่วมบุญมานะคะ อย่าง คุณนกกันนิกานะคะ เมื่อวานก่อนก็ฝากบุญมากับน้องรอม 2,000 บาท ย่านกก็เลยบอกว่าจะนำเงินนี้ส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งเราได้เชิญวงดนตรีไทยนะคะ วงดนตรีปีพาทย์มารำถวายด้วย มาขับกล่อมในงานด้วยนะคะ ก็ เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาท แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็ ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าคุณกนิกาคุณนกก็ได้ร่วมบุญตรงนี้มาด้วยนะคะย่านกก็ขอ ขอบพระคุณนะคะ ในบุญกุศลที่ได้ร่วมบุญมาฝากน้องรอมมานะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณแม่อัมพรนะคะ แล้วก็คุณปานแล้วก็น้องรอมด้วยนะคะ ที่ได้ร่วมบุญมาด้วยนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ย่านกนะคะทำบุญร่วมบุญเลยนะคะ เพราะว่าเรามีบุญ ดอกไม้นะคะ พระบรมฉายาลักษณ์เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ในค่าใช้จ่ายนะคะ ทั้งหมด 30,000 กว่าบาท แต่ก็ได้รับร่วมบุญมาทั้งหมดนะคะ 5,500 บาทนะคะย่านกทำบุญทุกบุญให้กับ FC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบุญกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมสร้างธรรม แล้วก็บุญกุศลที่ย่านกสร้างธรรมทุกบุญนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ที่สร้างธรรมมานั้นก็เป็นอานิสงส์ผลบุญนะคะ ส่งถึง FC ทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะ ก็ขอให้ FC ของย่านกมีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ
มาทำอะไรสองคน นี่ น้ำอะไรอร่อย
อร่อยทุกน้ำจ้ะ
อร่อยทุกน้ำ
ค่ะก็ขอฝากบุญกุศลทุกบุญทุกอย่างที่ได้สร้างธรรมจงเป็นพลานิสงส์เป็นปัจจัยนำส่งให้ FC ของย่านกทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุวัณโณสุขังพลังมีสตังกระเป๋าโตๆมีความสุขกันทุกท่านทั่วหน้าเลยนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิสำหรับคลิปนี้นะคะย่านกขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ